ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับผม วันนี้เราจะมาล้างพระนะครับด้วยน้ำมะนาว นะครับผม อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อย นะครับ องค์นี้ก็ล้างไปแล้วนะครับผม สวยนะครับ ต่อไปเราจะมาล้างองค์นี้นะครับ ด้วยน้ำมะนาวเหมือนกันนะครับผม ครับผม เอาแบบง่าย องค์นี้ใหญ่นิดหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับบ้านนอกบ้านนอก มีไหลเนี่ยว่ากันต้นนะครับ <laughs> นะครับผม เราไปจะดับนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนเลยนะครับผม แช่ไว้หนึ่งคืน <laughs> อันนี้ก็ หนึ่งคืนเต็มๆครับ โอ้ยยากหลายเห็ด โอ้ยผ่าปากกามาเสร็จนะครับ ครับ จากการที่เรา ล่าง ทองข้าวเปรียวออก นะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับผม ซูม เอามือถือซูมเลย นะครับผม อันนี้ล้างออกนะครับ ล้างพันหมด นะครับผม พอดีมีเหตุด่วนนะครับ <laughs> มีไฟไหม้ไว้นะครับผม ดูนะครับ เบิ่งดูมันสิได้บ่ ติชมได้นะครับผม อันนี้องค์ที่ล้างแล้วนะครับด้วยน้ำมะนาว นะครับผมอันนี้กำลังจะแช่ครับ <laughs> กัดตัวเลย ก็ช่องของผมมันเป็นพระแท้นะครับ <laughs> นำมาเพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับ นะ แต่องค์นี้ก็มีลงเฟซก็มีคนถามซื้อนะครับแต่ไม่ขาย <laughs> เก็บไว้ นะครับผม ดูนะครับ จะปลอมจะแท้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์มา ก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์นะครับ ฝากช่องผมด้วยต้นวัตถุมงคลและเครื่องราง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูองค์นี้นะครับ จะแช่ไว้ทั้งคืนนะครับผม ด้วยน้ำมะนาวนะครับผม บางคนก็บอกว่า แช่มะนาวแช่ด้วยน้ำมะนาวทำให้เสียหาย ถ้าพระแท้พระดีก็ เราก็ต้องยอมนะครับ เราเน้นพุทธคุณนะครับผม เราไม่เน้นนั่นพุทธพาณิชย์นะครับผม ครับผม ก็ วันนี้ก็ ขอรีวิวแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ